มาครับเกมแรกรอบเก็บคะแนนนะครับโอ้โหเดือดแน่นอนครับวันนี้ครับ ไม่รู้จะเชียร์ทีมไหนดีทีมไซเบอร์กับทีม ซี จี จี ครับผมเชียร์หลายทีมก็ได้นะครับพิมพ์มาเยอะๆนะครับเหงานะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พิมพ์ทักทายพูดคุยกันด้วยนะจ๊ะ หน้าใหม่หน้าเก่านะครับพิมพ์มาให้หมดนะครับเหงานะ ดีทุกคนเลยนะครับ ดาร์คครับน่าจะเป็นสำรองหรือว่าตัวเด็กของ Delta X นะ ถามมาแล้วนะครับไม่ผิดแน่นอนครับวันนี้ครับ มาครับ ลายเครื่องบิน จากขวากลางครับ กึ่งกลางนะปาดกลางเลยครับไปซ้ายครับ ค่อยๆทยอยกันลงไหมครับน่าเป็นลูมิเนตให้ลงเคปทาวน์เหมือนเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมาดูฟรีดอมครับฟรีดอมไปเกาะแก้วครับ เดลต้าเอ็กครับ มาพีไม่รู้ว่า ดี เอ็ม จี จะตามมาอีกหรือเปล่าไปดู ดี เอ็ม จี ครับเมื่อวานตามมาพีคนะ แต่วันนี้เหมือนจะไม่ครับ อิลูมิเนตครับเคปทาวน์ บูมก็น่าจะที่เดิมครับที่ประจำของเขานะ ซี จี จี ครับ เล่นแยกนะ ซี จี จี แต่ค่อนข้างใกล้กับ Delta X นะ อย่าลงไปตัดกันเดอร์ เอ็ก เอ็ก แอล ครับมาดู เอ็ก แอล บ้างครับ เอ็ก เอ็ก แอล ผู้กันครับโอ้โห เหมือนหนี Iluminate มาเจอฟิตตอมและออมมี่ไปแล้วครับตรงนี้ครับ โอ้โห เอ็ก แอล Lady ครับเจสสิก้าครับแล้วออมมี่โดนโจ้นะเก็บออกจากเกมไปเลยครับ โอ้อิลูมิเนตอยู่ดีๆบอกว่ามีเพื่อนบ้านมาหาครับ โจ้นะนี่ยิงสาวๆอีกแล้วนะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมสามโมงนะครับ แล้วฮาร์ดี้ครับไปได้เอ่อ เป็นผู้การครับที่หลงไปทางเกาะแก้วนะเมื่อกี้เหมือนจะหนีไปครับแต่แค่เจสสิก้ากับไซเลนครับตรงนี้ครับสาวๆจะเอายังไงครับอิลูมิเนตจะไล่ต่อหรือเปล่า ยิงบูครับ สู้ๆ เอ็ก เอ็ม ไอมาหลายวันแล้วโอ้โห เอ็ก เอ็ม เอ็ก เอ็ม พลาดไปหน่อยนะครับสองวันแรกนะ ยิงบูครับจัสติน เหมือนจะไม่ได้ไล่หรือเปล่าครับ อืม แล้วแบ็คครับโดนเก็บออกจากเกมไปเหมือนกันครับ แบ็คไปโดนใครครับไปโดนไปโดนนี่ครับโอ้โหตรงนี้ยังไง ซอมบี้ได้ไปก่อนหนึ่งคิวครับแล้วบูมแซดกดให้ไกลๆมะม่วงมาจิ้มใกล้ๆให้หมดแล้วได้ไปก่อนครับ เป็นใครเอ่ยขอเช็คชื่อนะมะม่วงเช็คชื่อให้หน่อย เป็นอาร์มจังครับโอ้โหอาร์มจังจาก เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล คูณสองครับเหลือกูหลอดคนเดียวครับโอ้โหตอนนี้ เอ็กซ์ แอล ทั้งสองทีมครับ โอ้โหหายไปเยอะมากครับเลดี้เหลือสองครับแล้วก็คูณสองเหลือหนึ่งครับผม โอ้โห เอ็กซ์ เอ็ม เอาหน่อยเว้ยครับเจมครับ พี่นันสู้สู้ไซเบอร์ครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีนะครับ แล้วกูหลอนหนีมาโซนหอนาฬิกาแบบนี้จะดีหรือเปล่าครับ โอ้โหต้องขึ้นมาแคมป์เนี่ยแล้วกูหลอนครับ เหลือคนเดียวครับ อืมสลิปปี้ครับสลิปปี้นี่อยู่แถวลงสี่อ๋อเพื่อนหมูไปแล้วนะ ซี จี จี ครับ เอาแล้วเหมือนมีเสียงปืนครับตรงนี้ยังไงครับเป็น พี เอส Demonic ครับเก็บเผาหมูครับโอ้โหยังไงบูมครับบูมกับ ดี แอล เอ็ม จี ครับอาอีกแล้วครับตรงนี้ครับแล้วเก็บยุงลายไปได้ครับเพชรครับ ออสการ์ไปเก็บยิงเราจากเกมได้เหมือนกับโอ้โหหลายไฟเหลือเกินตรงนี้ดูใครก่อนดีวะเนี่ยดูบูมก่อนแล้วกันครับแชมป์จากอาทิตย์ที่แล้วครับบูมกดโอ้โหหัวแดนครับไก่ปิ้งบอกจัดให้ไปหนึ่งแดนยังไงโอ้โหแล้วเหมือนมีเพชรตามเข้าไปครับ โอ้โหเพชรบอกอืมเดี๋ยวมาจัดการให้เพื่อน เดี๋ยวมาจัดการให้เพื่อนเก็บ พี เอส เตโมนีออกจากเกมไหมครับ ดี เอ็ม จี เหลือกี่คนเลยตอนนี้โหเหลือสองคนครับสามคูกับวิกเตอร์สามคูวิกเตอร์ไหวหรือเปล่าแล้วสามคูได้ไปก่อนหนึ่งครับจะซ้ำเอาคะแนนหรือเปล่ายังครับวิกเตอร์ โอ้แล้ววิกเตอร์กลาง ice wall มาก่อนแล้ววิกเตอร์เก็บทั้งกิ้วจากเกมไปได้ครับน่าจะเป็นการไหลตายนะแล้ววิกเตอร์เอาไงครับปาเนตไปก่อน สาคูบอกเดี๋ยวมาบูให้เพื่อนสาคูไม่ไหวครับโอ้โหเหลือวิกเตอร์คนเดียวครับตอนนี้ครับโอ้โหวิกเตอร์บอกโคตรเจ็บเลยเพื่อนขอพันยาแป๊บว่ะ พันยาขึ้นมาครับวิกเตอร์ครับ แล้วบูมเหลือกี่คนครับบูม บูมก็โหเหลือหนึ่งหนึ่งหรือเปล่าแต่บูมรู้สึกว่า ยังไม่ได้ดึงนะครับไก่ปิ้ง โอ้โหยังไงครับหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่ง วิกเตอร์กับอืมเป็นเพจครับที่คมกว่านะ โอ้โหเก็บ ดี เอ็ม จี ออกจากเกมเลยครับ โอ้โหเก็บสี่ครับเพจครับโอ้โหยืนดึงเลยครับ โอ้โหไง ยืนดึงเลยครับเก็บไปสี่ครับเพชรครับเป็น ดี เอ็ม จี ครับโดนเก็บออกจากเกมไป โอ้โหแล้วมาดูเดียเอ้ยเดลต้าเอ็กกันบ้างครับ น่าจะหวดกับ ซี จี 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 หรือเปล่าเมื่อกี้ ยังไงครับเลเจนครับเป็นยิ่งรักครับโดนเก็บจาก โดนเก็บจากเกมไปก่อนครับ ยังไงยังไงดาร์ครับ ฟิกเซอร์นี่เมื่อวานตัวจีแล้วนะฟิกเซอร์อะ โอ้โหแล้วกดไปก่อนสองเมตรครับ แอมมี่โดนยิงเดี๋ยวพี่เป้จัดการเด้อโจ้นะเอ้ยปล่อยลูกสาวพี่ไปเถอะ <laughs> โจ้นะดุเหลือเกินนะครับโอ้โหไปยิงสาวๆนะ อัตพลสวยครับห้องซ้อมทุกครั้งจะมีทีมดังๆใช่ไหมครับอ่าทีมเชิญจะลงรอบสอง สาม สี่นะครับผมอ่าแล้วดาร์กโดนกดมาเจ็บหนักครับยังไงครับ โอ้โหดาร์กมีเลือดหรือเปล่าเพื่อนบอกเดี๋ยวฉีดให้สดชื่นสดชื่นตรงนี้ ยังไงครับสแปมไปก่อนเดเจสแปมไปก่อนโอ้โหไอวอลมันหนาเหลือเกินน้ำแข็งร้านไหนวะเนี่ย ไม่ทันนะครับเขาหลบมุมไม่ได้นะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพิมพ์ทักทายพูดคุยกันได้นะจ๊ะ ฟิกเซอร์ครับฟิกเซอร์เห็นฟิกเซอร์กดไปก่อนยังไงอืมไม่แดนนะยังไม่แดนนะฟิกเซอร์แล้วเป็น ดี จี เค ครับเก็บใครได้ไม่รู้ครับอ่านไม่ทันในหนึ่งคิวครับ มาดูไฟนี้ก่อนอันนี้ก็เจ้าประจำครับ ซี จี จี กับเอ่อเดลต้าเอ็กครับเมื่อวานก็หวดกันไปวันนี้ก็ยังเอาอีกครับ น้องนัชนนท์นะพี่ก้องสู้ๆครับพี่ก้อง พี่ก้องไซเบอร์หรือเปล่าครับเซอร์ก้องหรือเปล่า สวัสดีทุกคนเลยนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เอาแล้วฮาร์ดี้ครับไปเก็บใครได้ครับโอ้โห หลายไฟเหลือเกินวันนี้เหมือนรีบกันหรือเปล่าครับเหลือฮาร์ดี้คนเดียวเลยครับโอ้แล้วโดนไดขึ้นมาฮาร์ดี้ฮาร์ดี้ไหวหรือเปล่าโอ้โหแล้วไม่ไหวครับเป็นสปิริตกอร์ครับเก็บฟรีดอมออกจากเกมไหมครับ โอ้โหแล้วเสียไปแค่หนึ่งครับฟรีดอมครับ ไม่ใช่ฟรีดอมดิสปิริตกอร์โอ้โห นอนมากๆวันเนี้ย โอ้เป็น สปิริตกอร์ครับที่ทำดีกว่าครับช็อตนี้ครับ อีกหนึ่งทีมครับฟรีดอมครับโดนเก็บออกจากเกมครับตอนนี้บูมเหลือสองครับ เพชรครับ ไซเบอร์ขอให้โหดละกัน <laughs> น้องก้องพบนะ รวมคะแนนทั้งหมดวันไหนครับเดี๋ยวจะอัปเดตคะแนนรวมล่าสุดนะครับ จบจากคืนนี้นะครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะหรือไม่ก็ช่วงเที่ยงๆนะครับ เดี๋ยวจะจัดการให้นะครับเดี๋ยวคืนนี้จะอัพแค่ของคืนนี้ก่อนนะครับของวันนี้นะ คะแนนรวมน่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ คะแนนรวมทั้งสามวันนะ บูมครับ ส่งไก่ปิ้งเข้าวงมาก่อนครับ Iluminate ขยับเข้ามาแล้วครับตอนนี้ เหมือนตอนนี้ top สามจะเป็น Iluminate Boom เอ็ม จี แล้วก็ Freedom นะ เท่าที่ผมคุ้นๆนะครับ เพราะว่าสามทีมนี้ทำคะแนนได้ น่าจะสามเป็นสามทีมที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดนะครับตอนนี้ อืม แล้วคู่นี้ว่าไงครับ โอ้โห เหมือนจะถอยกันมาแล้วครับ เดลต้าเอ็กกับ ซี จี จี นะ ดูสลิปปี้กันบ้างครับ อาร์มเทอร์โบโซต้าแล้วก็ลูคัสครับ น่าจะแคมป์ครับ น่าจะยัง รอรับอย่างเดียวครับตอนนี้ อยากเห็นพี่ก้องครับ กล้องไหนครับ เซอร์กล้องหรือเปล่า เซอร์กล้องอยู่ไหนอ้าวมาดูให้น้องนัชนนท์หน่อยครับ เซเว่นคิวเซอร์กล้องครับ น่าจะเป็นกล้องเดียวที่ผมน่าจะนึกออกในตอนนี้นะ เซอร์กล้องครับ ขยับเข้าวงกันมาแล้ว แล้วมาดูวงต่อไปครับ จะไปตรงไหน โอ้โห แล้วมากินเขตอิบาซากิครับ เน้นๆ บอกเลยว่าเน้นๆ พีคก็ยังเล่นได้อยู่ครับ อ๋อ กูหล่อแล้วบอกเหงาครับ เกมนี้ มาดูสาวๆบ้างครับ เอ็กซ์ แอล Lady ครับ ไซเลนกับเจสสิก้าครับ นี่ก็เพื่อนทิ้งเหมือนกันครับ คู่กันกับฮอบบี้ โอ้โห ใจร้ายเหลือเกิน ปล่อยเพื่อนเหงานะ แต่ประมาทไม่ได้ครับ สาวๆก็ ชอบทำ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เก็บ Rank ได้ดีนะครับ ชอบมาติด top ห้าบ่อยนะ ถึงจะแบบไม่ได้ fight ไม่ได้อะไรกับใครนะ สาวๆนี่ ติด top ห้าค่อนข้างบ่อยครับ มาดูเอ็กโบชั่นกันบ้างครับ เก็บไปแล้วสาม kill ครับ โอ้สลิปปี้นี่ มาหาที่เล่นค่อนข้างกลางวงหรือเปล่าครับ โอ้แต่เหมือนขับผ่าวงไปเลยนะ โอ้โห โคตรวอน เทอร์โบครับโดดลงมา อ้าวแล้วอิลูเมตเหมือนเจอครับโอ้แล้วยิงบูโดนน็อกไปก่อนด้วยครับ ยังไงครับยิงบูครับ แต่น่าจะดึงได้ครับ โดนน็อกอยู่ในบ้านนะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม พิมพ์พูดคุยทักทายกันได้นะครับ เชียร์ทีมไหนชอบทีมไหนนะครับ อยากให้ผมจับภาพบอกได้นะครับ เซฟยิงบูขึ้นมาได้ครับ อิลูมิเนตครับ แล้วเหมือนจะอ้อมไปเอาหรือเปล่าครับ เดลต้าเอ็กครับ รู้สึกว่าเป็นเดลต้าเอ็กหรือเปล่าครับที่เจอกับ Iluminate เมื่อกี้นะ แต่แยกไฟกันไปครับไม่มีอะไรครับตรงนี้ โอ้แล้ว Iluminate อ้อมตามมาครับ บุก แล้วเหมือนหลังอ๋อเป็นไก่ปิ้งครับโอ้โหเมื่อกี้ชื่อไม่ขึ้นตกใจนึกว่าใครโดดอยู่ เก็บมาได้สิเออเป็นเอ่อ ซี จี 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 ครับไม่ได้ใครครับเมื่อกี้ครับเป็น โลหรือเปล่าครับ ชื่อเขาอ่านว่าจีโรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่เหมือนได้ไปก่อนโหแล้วดักหน้าวงตรงนี้ครับหอนาฬิกาครับ โอ้โหอย่างฟรีบอกเลย พี่ก้องเป็น พี่ของห้องพบ เอาแล้วเป็นฟอร์เรนครับโดนเก็บจากเกมไปก่อนครับโอ้โห โดนสวนมายังไงครับ ทานออสการ์อยู่ตรงไหนครับอ๋ออยู่ที่เดียวกันครับน่าจะดักครับตรงนี้ โอ้โหได้ฟรีจัดๆเลยนะ แล้วเขายังอยู่ในวงด้วยครับเอาไว้เอาสวยก็สวยเกือบอ้อม แคปไม่แคปก็ดูเอาคะแนนจนได้เป็นทีมเชอเออแต่ทีมหญิงนี่เก็บ top ห้าดีนะโอ้โห คิวไม่เยอะแต่คะแนน Rank ดีนะครับทีมสาวๆของเรา พรุ่งนี้เดี๋ยวส่ง เอ็กซ์ วี ลงน่าจะมันเดือด ขอแบบ ขอแบบเดือดเดือดเลยครับเดือดเดือดเลยอยากแบบโหแบบพากไม่ทันอ่ะ หยอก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  โอ้โหแล้ว ยังไงครับ โอ้โหแล้ว มาดูว่าเป็นใครที่อยู่แท้งวงอยู่นะครับ สาวๆยังรอดอยู่ครับ เอาแล้วตรงนี้เค้กจังครับแดนไปก่อนครับเหลือทเวลเทลชื่อใหม่ไม่ใช่ไก่แล้วโอ้โหก็ไม่ไหวครับ ยังไงครับ เซรอนบอกเหงาครับโอ้โหไปเจอ Iluminate ครับ โอ้โห Iluminate อีกแล้วครับโจนะคนเดียวเบาไปสามครับแล้วจะตามต่อหรือเปล่าครับโจนะ โจนะยังไงครับ มีนิวเหมือนคอยค้ำให้อยู่ด้านหลังครับ โจนะบอกเฮ้ยมันไปไหนว่ามันหายไปไหนว่า โหเนียนอยู่หรือเปล่าครับ แล้ววงกำลังจะอัปเดตแล้วเป็นโซต้าเก็บดาร์กไปได้ครับโอ้โห เดี๋ยวต้าเอ็กครับ โอ้แล้วฟิกเซอร์อยากเจ็บไม่ไหวเหลือรีเจนคนเดียวมือตะไนกดไปก่อนโอ้โหเกือบแดนเกือบแดนว่าได้หรือเปล่ากายวอลมาก่อนโอ้โหอย่างบูครับแล้วก็ไม่ไหวครับ โอ้โหกระโดดใส่เลยนะแล้วเป็นปุงไก่ปิ้งครับเก็บเจสสิก้าจากเกมไหมครับเอ้าสาวๆกันโดนเหมือนกันครับ โอ้โหไซเลนส์ครับอยู่นอกวงครับ โอ้โห นี่ชุดชุดกับเขานี่ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เลยนะโอ้โหไซเลน โกนหนวดบ้างนะเนี่ยโอ้โห ไม่โกนหนวดนะไซเลนนะ โอ้โหแล้วไม่ไหวครับ อืมแล้วบูมครับได้เพิ่มมาอีกหนึ่งคิวครับ เอาแล้วเหมือนเพชรจะเห็นครับตรงนี้ โอ้เหลือสองแบบ เล่นไม่กลัวแล้วบูมเอ็มจีเอ้าแล้วได้ไปอีกหนึ่งน็อกครับ โอ้โหแล้วซ้ำเซอร์กล้องออกจากเกมครับเอาแล้วครับไซเบอร์ครับ โอ้โหเหลือสองก็ไม่หวั่นครับหยอดลงไปตรงนี้ย้อยๆได้หรือเปล่า มาพอให้โอ้โหแล้วได้เลยครับ โอ้โหแล้วหยอดไปอีกเม็ดเอาเหมือนมีหยอดสวนเหมือนมีหยอดสวนโอ้โหเฉียวเฉียวนะ โอ้เพชรครับ ย้อยเมื่อกี้เอ้าแล้วเหมือนมีคนอ้อมมาครับเพชร โอ้โห ยังไงครับเป็นจัสตินเก็บเพชรออกไปได้เหลือไก่ปิ้งคนเดียวตอนนี้ครับ โอ้แล้วสิบแปดคนนี่ วงอย่างนี้ครับ ได้เลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้ เอ็กซ์ วี จะมาตามหลอกหลอนครับพรุ่งนี้ พี่ก้องอยู่ไหนครับพี่ก้องแดนไปแล้วเมื่อกี้ครับพี่ก้อง โอ้ไก่ปิ้งครับแล้วตรงนี้มาดู Iluminate กันบ้างครับเหลือครบสี่ครับ แล้วพื้นที่ค่อนข้างดีด้วยครับ แต่จะลงไปเข้าวงได้หรือเปล่า เอาแล้วโซต้าครับไปเก็บ ซี จี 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 ออกจากเกมไปเลยครับโอ้โหสลีปปี้วันนี้มาครับ โอ้โหจัดไปแล้วเก้าคิวสลีปปี้ครับ โอ้โหแล้วเหลือสี่คนครบด้วยตอนนี้ Iluminate ก็สี่ครบแต่ยิงบูโดนไปก่อนครับโอ้โหเป็นไก่ปิ้งครับแสบครับ โอ้โหตรงนี้รถกระบะรถกระบะสงกรานต์ ยังไงครับ โอ้โหไก่ปิ้ง แล้วเนียนโดดลงอัพออกมาก่อนครับตรงนี้ครับไก่ปิ้งโหแล้วพื้นที่ค่อนข้างจะดีกว่าครับ มีเนินต่ำให้เล่น ยังไงครับไก่ปิ้งครับโอ้โหแล้วเหมือนเจอด้านหน้าอีกตัวนึงโอ้โหแล้วจัดให้หนึ่งแดนนะโอ้โหไก่ปิ้งอย่างคม อ้าวแล้วเจอขวาโอ้โหไก่ปิ้งถามจริง โอ้ถามจริงถามจริง โอ้ยังไง โอ้ยังไงโอ้โห ไก่ปิ้งช็อตนี้โคตรสุด โอ้ หัวทุกเม็ดบอกเลยหัวทุกเม็ด โอ้โหน่าเสียดายครับไก่ปิ้งครับแต่ทำดีแล้วครับตอนนี้เป็นอ่าสลีปปี้กับ Iluminate ครับสามต่อสามหรือเปล่าสามสามยังไง โอ้โหแล้วลูคัสครับโดนไปก่อนครับมาดู Iluminate กันบ้างครับ Iluminate ยังเหลือสามครบครับ จัดตินครับจัดตินจัดตินโอ้โหจัดตินจัดให้ก่อนหนึ่งน็อกแล้วก็โดนสวนมาครับ เหลือเหลือโจนะโจนะบอกเดี๋ยวเคมให้เดี๋ยวเคมให้เพื่อนอยู่ไหนโอ้โหซองกำนันว่าไงครับแล้วก็เป็น Iluminate ครับเก็บแชมป์เกมแรกไปได้ครับ โอ้โหอย่างเดือด เกมแรกครับเป็น Iluminate ครับที่คว้าแชมป์ไปได้ครับเก็บไปทั้งหมดเจ็ด kill ครับโจนะ on fire จัดๆครับเก็บคนเดียวไปห้าครับจัดเต็นหนึ่งแล้วก็นิวอีกหนึ่งครับ โอ้ที่สองเป็นสลีปปี้ครับน่าเสียดายครับเกมนี้มาดีมากครับโอ้โหและยิงไปเยอะด้วยครับสลีปปี้เกมนี้ครับเก็บไปทั้งหมดเอ่อสิบสอง kill ครับ อาร์มสองครับเทอร์โบสี่ครับโซต้าสี่แล้วก็ลูคัสอีกสองครับ โอ้โหไม่ธรรมดาสลิปปี้วันนี้มาครับปลดล็อกครับโอ้โหสอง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 สามวันที่แล้วไม่ค่อยได้เล่นนะสลิปปี้นะครับ ที่สามเป็นเอ่อ สปิริตกอสครับเก็บไปทั้งหมดสี่ kill ครับเซรอสหนึ่งครับทเวลเทลหนึ่งครับแล้วก็เก๊กจังหนึ่งแล้วก็ดีจีเคหนึ่งครับผมผมไม่คุ้นเลยเรียกไก่มาตั้งนาน สปิริตกอส ที่สี่เป็นเอ่อปูเมมจีครับเก็บไปทั้งหมดแปด kill ครับเพชรคนเดียวเก็บไปห้าครับแล้วไก่ปิ้งอีกสามคนแต่เมื่อกี้น่าเสียดายนะ อย่างสวยครับช็อตไก่ปิ้งครับ โอ้โหแต่ไม่ไหวครับเขาเยอะเกิน ที่สี่ หกแต้ม ที่ห้าเป็นเอ่อไซเบอร์ครับเก็บไปได้หนึ่ง kill ครับจากเคนคุงครับ ที่หกเป็น ซี จี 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 ครับเก็บไปทั้งหมดสอง kill ครับเจโรมหนึ่งครับแล้วก็ ท่านอตก้าอีกหนึ่งครับ ที่เจ็ดเป็น X Motion นะครับเก็บไปทั้งหมดสาม kill ครับเอ่อมะม่วงหนึ่งครับ บี วัน หนึ่งแล้วก็ซอมบี้หนึ่งครับ ที่แปดเป็น เอ็ก เอ็ก แอล Lady ครับไม่ได้ kill ครับ ที่เก้าเป็น Delta X ครับได้มาหนึ่ง kill ครับจาก Legend ครับ ที่สิบเป็นเอ่อ เอ็ก เอ็ก แอล คูณสองครับเอ่อไม่ได้ kill ครับเกมนี้ ที่สิบเอ็ดเป็นฟรีดอมครับฟรีดอมเก็บไปได้ทั้งหมดสอง kill ครับจากฮาร์ดี้ครับ ที่สิบสองเป็น ดี เอ็ม จี ครับสอง kill โอเคครับจบไปแล้วครับเกมแรกครับ